เรื่องของมาเฟียในท้องที่ทำให้หลายคนก็กังวลครับเพราะว่ามันก็เป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลที่อยากจะปราบปรามให้สิ้นซากนายกรัฐมนตรีสั่งมาแล้วแล้วก็มอบหมายคุณอนุทินคุณอนุทินมอบหมายให้คุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณชาดามีอะไรอยากจะฝากไปถึงกลุ่มผู้มีอิทธิพลไปฟังจากปากครับ
ซะ ละเลิกแล้วชีวิตจะมีความสุขไม่มีใครใหญ่กว่าประตูคุกนะครับผมและเรียนด้วยความเคารพว่าถ้าไม่เลิกก็เจอกับระบบแน่นอนระบบกฎหมายที่ที่จะลงไปถล่มคุณแน่นอนครับผม
นี่เป็นคำยืนยันของนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่วันนี้ก็มาให้สัมภาษณ์กรณีการปราบปรามผู้มีอิทธิพลในรายการโมโนเจาะข่าวเด็ดของเรานะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุยกับคุณเอกนนทกฤษ นายชาดาเนี่ยก็ฝากถึงกลุ่มผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศครับหลังจากกระทรวงมหาดไทยจะจัดทำบัญชีรายชื่อผู้มีอิทธิพลอย่างที่คุณเว้นไฟบอกจะแบ่งเป็นสีนะสีแดงคือกลุ่มผู้มีอิทธิพลจริงๆแล้วก็มีสีเหลืองสีเหลืองคือกลุ่มที่เฝ้าระวังอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ โดยรายชื่อเนี่ยเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการคอยตรวจสอบเพื่อความถูกต้องและเป็นธรรม รัฐมนตรีชาดาบอกว่าไม่ได้รู้สึกหนักใจนะว่าจะต้องเจอกับผู้มีอิทธิพลมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็กระทบต่อความรู้สึกของประชาชนเป็นความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะกรณีกำนันนกเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องมาหารือเพื่อแก้ไขปัญหาครับ หลังจากนี้ทางกระทรวงมหาดไทยจะต้องมีการคาดโทษกับผู้บังคับบัญชาด้วยหากผู้ใต้บังคับบัญชากระทำความผิดอย่างเคสของกำนันนกอย่างกำนันนกถ้าเกิดผิดเนี่ยนายอำเภอก็อาจจะต้องถูกคาดโทษไปด้วย ทางกระทรวงมหาดไทยจะต้องปรับรูปแบบการทำงานนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันครับ
ฟังนะครับแต่มันถามว่ากำนันอย่างกำนันนกในอำเภอไม่รู้อ่ะ คุณจะมาโยนกับผู้กำกับผู้การนี่ไม่ได้นะครับกำนันคนในปกครองคุณน่ะใช่ไหมมันต้องย้ายไปพร้อมกับผู้กำกับกับผู้การด้วย <laughs> ผมเรียนว่าความรู้แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมหาดไทยก็คงดำเนินการเนี่ยเขากำลังจะปรับเรื่องโยกย้ายอยู่แล้วนะครับผมก็เรียนว่าแต่ต่อไปนี้มันต้องมีการคาดโทษกัน นะครับต้องคาดกำนันมีปัญหา นายอำเภอต้องรับผิดชอบครับ
ส่วนเรื่องที่คณะทำงานแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลจะบูรณาการจากหลายกระทรวงหลายหน่วยงานก็คาดว่าไม่นานนะครับจะมีคำสั่งออกมาอย่างเป็นรูปธรรมครับ